สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานมีเรื่องราวดีๆนะครับจะมา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับในช่องของครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือนเจ็ดเหนือนะครับซึ่งถือว่าเป็นวันดีนะครับตามฤกษ์ตาม ตำราของล้านนานะครับซึ่ง ช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับหรือว่าเทศกาลปีใหม่เมืองของล้านนาเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณหนานถือว่าเป็น วันดีวันหนึ่งนะครับของชีวิตคุณหนานนะครับเพราะว่าวันนี้ คุณหนานจะได้รับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะครับเป็น มอไซค์อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งถือว่า เป็นรถในฝันนะครับซึ่งก็ ทุกวันนี้คุณหนานใช้มอไซค์มากกว่ารถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากได้รถที่มันขี่แล้วมีความปลอดภัยนะครับเวลา ไปโรงเรียนหรือว่าไปที่ไหนใกล้ๆนะครับก็ ถือว่าจะหารถที่ขี่แล้วปลอดภัยอีกหนึ่งคันนะครับ หรือว่าอาจจะออกทริปนะครับเดี๋ยวคอยติดตาม เรื่องราวในวันข้างหน้านะครับว่าจะออกทริปแต่ตอนนี้ของแต่งมาเต็มนะครับรถกำลังจะมาส่งวันนี้นะครับ ของแต่งหมดไปทั้งหมด สองหมื่น กว่านะครับแต่ตอนนี้ รถก็จะมาส่งนะครับ วันนี้ได้เสียเงินแสนแน่นอนครับ จะเป็น ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไรเดี๋ยวไปติดตามในช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะ ครับต่อไป เราจะมารับ เจ้าแดงมงคลพร้อมกันนะครับ วันนี้วันดีนะครับอย่างที่คุณหนานบอก ตอนนี้เข้ามาส่งแล้วนะครับ นิยมพาณิชย์ลำพูนมาแล้วครับยินดีต้อนรับเจ้าแดงมงคล นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ มาคนเดียวกันครับ อ๋อ นี่นะครับ รับรถวันนี้นะครับ วันนี้วันดีรับเจ้าแดงมงคลครับ ไปส่งทางใดมาครับ
เอ่อนครเจดีย์ครับ
อ๋อ เอ ดี วี เนี่ยครับ
เอ่อเวฟครับ
อ๋อเวฟ นี่นะครับ Honda เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ นี่ครับ มีบริษัทเขาก็มาส่งนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเอาลงรถแล้วนะครับ วันนี้ต้อนรับเจ้าแดงมงคลเข้าบ้านครับ วันนี้ ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเดือนเจ็ดเหนือนะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีนะครับ ต้อนรับเจ้าแดงมงคลครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ จ่ายเงินพี่เขาเลยนะครับ ไม่ได้ผ่อนนะครับซื้อสดเลยครับ ขี้เกียจผ่อน ราคาก็แสนกว่าบาทนะครับ แต่ที่จริงคุณหนานจองสีเขียวไว้นะครับแต่มันเหลืออีกสามคิวนะครับ กว่าจะได้ก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นสีแดงเลยนะครับเพราะของมันมีอยู่ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเจ้าแดงมงคลนะครับ นี่นะครับ พี่เขาลงแล้วครับ นี่ครับ อ่าโอเคครับตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะครับ เข้าเลยครับเอ นี่นะครับ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ครับ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นี่นะครับก็จ่ายเงินพี่เขานะครับ มาแล้วครับ เจ้าแดงมงคลนี่ครับ พี่เขาก็ ส่งรถตามอำเภอนะครับต่างๆนะครับ นี่ครับเจ้าแดงมงคลของเราครับ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
เก้าหนึ่งร้อยครับ
โอเค
เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยกับสองครบนะครับผม
ครับผม ทั้งหมด แสนนิดๆนะครับ
ตัวนี้
นะครับ อันนี้พี่เขาจะสอนนะครับ
ตัวนี้เป็น keyless นะครับผม
ครับ
ชุดนี้กับชุดนี้คู่นี้นะครับเก็บไว้ที่บ้านนะครับ
ครับ เก็บไว้ที่บ้าน
ตัวนี้ติดรถนะครับผม
ครับผม
ติดตัวนะครับไม่ใช่ไว้ห้ามไว้ที่รถเด็ดขาดไว้ในกระเป๋าไว้ในกางเกง
ครับ อ๋อเอาไว้ที่ในตัวเราเนาะ
ครับผมถ้า keyless ตัวนี้หายเอาตัวนี้ไปปั๊มที่บริษัทนะครับ
อ๋อ โอเคครับผม
ครับผมตัวนี้จะเป็นเลขของ keyless นะครับเนาะ
ครับ
ส่วนไม้ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นไม้ฉุกเฉิน
ครับ
ครับผมไม้ฉุกเฉินในกรณีที่ว่าลูกค้าล็อกสถานะตอนนี้มันเป็นสถานะเปิดนะครับ
ครับ
สีเขียวนี่สถานะเปิดถ้าสถานะปิดก็คือเป็นสีแดงเห็นไหมครับ
อ๋อ โอเคครับ
ลูกค้าดันปิดอ่าสถานะปิดแล้วลูกค้าดันลืมไว้ใต้เบาะ
ครับ
ลืมไว้ใต้เบาะแล้วล็อกเบาะเรียบร้อย
อืม ครับ
ต้องกลับมาเอาไม้ตัวนี้ที่บ้าน
อืม
นะครับมาเอาตัวนี้บ้านเพื่อเปิดตรงนี้
อ๋อ โอเคครับ
ครับตัวนี้จะเป็นตัวฉุกเฉินเพื่อเปิดใต้เบาะ
ครับ
เปิดแล้วก็ปิดนี้ตัวนี้จะดึงยากยากหน่อยอันนี้ไว้ในกรณีฉุกเฉิน
ดึงอ๋อ ครับผม
มันจะดึงยากหน่อย
ได้ได้ได้
มันจะแข็งมากนะครับผมนะครับ
ครับ
ถึงผมบอกว่า กรณีที่ลูกค้าใช้ผมแนะนำว่าไม่ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ
ครับ
ให้เป็นสีเขียวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับให้เป็นสีเขียวอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่กุญแจรีโมทไม่อยู่ในระยะรถหนึ่งเมตร
ครับ
เครื่องก็ไม่สามารถทำอะไรได้
อ๋อ
นะครับ อ่าต่อไป อันนี้อยู่ในระยะหนึ่งเมตรเนาะ
ครับ
กดตัว keyless จะขึ้นมานะครับ
อ๋อ เป็นรูปกุญแจ
ใช่ครับเป็นรูปกุญแจแล้วก็เดี๋ยวลูกค้ามาด้านนี้ เสร็จแล้วก็ บิดนะครับล็อกแรก มันจะมีล็อกที่หนึ่งแล้วก็ล็อกที่สองนะครับอันนี้คือล็อกแรก
ครับ ครับผม
ตรงกลางนี่คือดับเครื่องนะครับผม
ครับ
ล็อกแรก เปิดเบาะแล้วก็เติมน้ำมันนะครับผม
ครับ
อ่านะครับ เรียก keyless ขึ้นมา เติมน้ำมันนะครับ
ครับ
อันนี้เติมน้ำมัน
อ๋อ
อ่า นะครับ
ครับ
เปิดเบาะ ตรงนี้นะครับอ่านี่คือเปิดเบาะนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม ล็อกสุดท้าย เครื่องพร้อมสตาร์ทนะครับ
อ๋อ นี่พร้อมสตาร์ท
ครับผมอันนี้ traction เดี๋ยวพอขี่ไปปุ๊บ traction ก็จะปิด
ครับ
ครับผมเนาะ
อ๋อ
อ่า ไอ ดี Link Stop Off กับ On
ครับ นี่คืออะไรครับ
มันจะขึ้นมาครับ ไอ ดี Link Stop นี่คือ on กับ off นะครับผมอ่า
ครับ
on นี่ก็คือ สำหรับการขับขี่ในเมืองที่รถติดบ่อยๆเจอไฟแดงเยอะๆเดี๋ยวลูกค้าขี่เข้าไปเที่ยวเชียงใหม่เข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่ถ้าเกิดว่าเราขี่ไปอ่าเปิดสถานะ
ครับ ครับ
on ไว้
ครับ
พอไปติดไฟแดงปุ๊บ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเครื่องมันก็จะดับ พอดับปุ๊บพอไฟเขียวลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องอ่าสตาร์ทรถใหม่แค่เติมคันเร่งนิดเดียวเครื่องก็ติดแล้วก็ไปได้เลย
อ๋อ อ๋อ
ครับผมส่วน off สำหรับขับขี่ตามชนบท
ปกติ
คือไม่ต้องคือไม่คือเครื่องจะไม่ดับเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปจะจะดับนอกจากเราเตะขาตั้งกับ ดับเครื่องแค่นี้เอง
อ๋อ โอเค
ครับผมนะครับ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นมาตรฐานไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวอันนี้ไฟฉุกเฉินผ่าหมากนะครับ
อ๋อ
อ่าที่สตาร์ทก็คือกำเบรกแน่นๆนะครับ
ครับ
ถ้ากำเบรกนิดเดียวไม่ติดนะครับ
อ๋อ
ต้องกำเบรกแน่นๆ เอ ดี วี เนี่ยต้องต้องกำเบรกแน่น
อ๋อ เข้ามาเลย
แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปเร่งคันเร่งนะครับ
ครับ
นะครับแค่กดบิดแล้วก็กดแค่นี้เอง
อ๋อ
ครับผม
ถ้าดับเครื่องก็คือ
ใช่ครับ แค่นี้เองครับ ถ้าดับเครื่อง สองกรณีคือเตะขาตั้งกับดับเครื่อง
อ๋อ
แต่ถ้าดีที่สุดผมแนะนำ อย่าลืมคือบางคนเตะขาตั้ง
แล้วเปิดไว้
เหมือนลูกค้ากลับเข้าบ้านมาถึงว่าเตะขาตั้งปุ๊บแล้วลูกค้าก็เดินไปเลยเห็นเครื่องมันดับแล้วบางทีอาจจะลืม
อืม ครับ
แต่ตัวนี้ไม่ดับนะครับ
ครับแนะนำว่าให้บิดเอาเนาะ
ให้ปิดครับ ปิดก่อนแล้วก็ค่อยเตะลง
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วก็กดแล้ววันนี้มันจะดับยังไงครับ
เดี๋ยวจะดับเองครับประมาณสิบวิ
มันจะดับเองหมดเลยไม่ต้องไปยุ่งมัน
ใช่ครับเดี๋ยวกิเลสจะดับเองครับผม
อ๋อ
ครับผมเดี๋ยวเราแป๊บประมาณไม่เกินสิบวิเดี๋ยวก็ดับ
โอ
จะเดินไปได้เล้ย
ครับ
ครับผม อ่านี้นะครับ
อ๋อนี่มันดับเองครับ
นี้กุญแจวางไว้นี้นะครับ
ครับ
ในกรณีที่ว่า กุญแจอยู่ห่าง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
กับอีกอย่างหนึ่งคือ อีกหนึ่งกรณีคือ ลูกค้าสะพายกระเป๋าแล้วกุญแจอยู่ในกระเป๋า
ครับ
แล้วจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขี่ไปแล้วแต่ลืมกุญแจไว้กระเป๋าอยู่ในกุญแจไอ้กระกุญแจอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวรถมันก็จะเตือน
ครับ
เรียกหากุญแจ มันจะปี๊ดปี๊ดปี๊ดแสดงว่าเราลืมกุญแจแน่นอนแล้ว
ครับ
ครับผมเราต้องกลับมาแค่นี้เองครับผมไม่มีอะไรมากส่วนล็อกล็อกรถล็อกคอเนาะ
อ๋อ ครับ
กดเรียก keyless เหมือนเดิมครับหันรถหันคอมากด
ครับ
กดเข็มนาฬิกา
มาที่ตัวกุญแจนี่
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็จะดับเองแต่ถ้าจะให้ดับเลยก็กด
ครับ
อ่าอันนี้คือดับเลยครับผม
อ๋อครับแล้วจะปลดล็อกเหรอครับ
ถ้าจะปลดล็อกก็กดก่อนครับ
กดหนึ่งที
กดทุกครั้งแล้วก็
หมุนปกติ
ครับ กดลงไปแล้วก็หมุนลงมาครับผมเดี๋ยวใช้ไปนานๆแล้วก็จะ
อ๋อ <laughs>
จะปรึ๊ดเลยครับปรึ๊ดไปเลยเนาะ
ครับ อ่าโอเคครับผม
ครับผม ครับผมส่วนคิวหน้าเนาะ
ครับ
คิวหน้า เอ ดี วี ต้องเป็นนวดนะครับผม
ครับ
เนาะ โอเค
อืมครับ
อันนี้ touring หน่อย
ครับ
สปอร์ตหน่อยอ่ะโอเคนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผม เรียบร้อย
ครับผมตามนี้ครับขอบคุณมากครับ
ตามนี้นะครับผมครับผม หนึ่งพันกิโลไม่เกิน
<laughs> ครับได้มาแล้วนะครับเจ้าแดงมงคลนะครับนี่ Honda เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ เพิ่งจ่ายเงินไปเมื่อกี้นะครับแสนกว่าบาท นะครับ นี่นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ เวลา ไปโรงเรียนนะครับ ต้องการมอไซค์นะครับที่มัน มีความปลอดภัยในชีวิตหน่อยเนาะนะครับ เพราะว่าอย่างที่คุณหนานบอกคือคุณหนาน จะใช้มอเตอร์ไซค์นะครับมากกว่า รถกระบะนะครับรถกระบะจะเอาไปเป็นบางครั้งนะครับที่ฝนตกบ้างอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าต้องใส่ของหรือว่าพานักเรียนไปไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยนี่ครับ คันนี้ครับนี่เดี๋ยวคันนี้จะต้องไปอยู่ที่ บ้านแม่ตืนนะครับ เอาไปให้คน ที่บ้านใช้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่ แต่ตอนนี้ได้มาใหม่แล้วครับ ก็ต้อง ใช้ตัวนี้นะครับ นี่คู่กันเลยนะครับนี่ นะครับ เจ้าแดงมงคล วันนี้เป็นวันดีนะครับ รับเจ้าแดงมงคลเข้าบ้านนะครับ ส่วนคันโน้น เจ้าแดงแป๊ดอันนี้ของป้าหนิงนะครับ นี่ของครูหนาน วันนี้มงคลนะนะก็เดี๋ยวนะครับ ของแต่งของอยู่ตรงนี้นะครับ มีของแต่งนะครับ มีอยู่ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ของเนี้ย นี่ เดี๋ยวก็จะให้ช่าง มาทำการแต่งเติม เสริมรอ เจ้าแดงมงคลนะครับ สำหรับวันนี้คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรโดยเฉพาะ ช่วงนี้เป็นช่วง จะเข้าสู่สงกรานต์นะครับ ก็จะมีเรื่องราว มากมายนะครับ กิจกรรมของทั้ง เทศบาลเมืองลำพูนแล้วก็แถบที่ทางบ้านของคุณหนานก็คือ บ้านแม่ตื่นอำเภอลี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมอยู่เดี๋ยววันที่ไม่สิบสามก็สิบสี่ก็ อาจจะกลับไป ตามประเพณีนะครับกลับบ้านเกิดที่อำเภอลี้นะครับ ที่บ้านแม่ตื่นนะครับสำหรับวันนี้คุณหนานฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเจ้าแดงมงคล คุณหนานจ๊ะว๊ะสวัสดีครับ